ค่ะสวัสดีตอนเช้านะคะแม่แม่จ๋าสวัสดีนะคะ มาพบนะคะกับช่องน้องขันเงินนะคะ เช่นเคยนะคะแม่แม่จ๋า นี่นะคะ มาดูกันนะคะแม่แม่จ๋าว่าน้องขันเงินอยู่กับแม่ควานจะเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ พ่อควานไม่อยู่นะคะแม่แม่จ๋า น้องก็จะเล่นโซ่เล่นอะไรนะคะแม่แม่จ๋า ว่ายังไม่มีหญ้านะคะ ยังไม่ได้ตัดหญ้าให้กับน้องนะคะแม่แม่จ๋าก็จะเรียกกินแบบนี้นะคะ อยู่กับแม่ควานนะคะ ก็คือช่วงนี้นะคะ น้องทานอาหารได้เยอะมากเลยนะคะแม่แม่จ๋าน้องทานหญ้าได้เยอะมากเลยนะคะ กินได้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะแม่แม่จ๋า นี่นะคะก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะคะ เมื่อคืนฝนก็ตกหนักนะคะแม่แม่จ๋า ฝนตก ทางเข้าออกยากลำบากนะคะ ต้องรอให้แห้งก่อนเราถึงจะ เข้าออกได้นะคะแม่แม่จ๋าก็ ถ้าจะเข้าออกก็คือต้องเดินอย่างเดียวนะคะรถก็เข้าออกมาเข้าออกยากลำบากนะคะ ก็พื้นก็จะเปียกๆหน่อยนะคะแม่จ๋าเพราะว่าฝนสาดเข้ามานะคะ ฝนสาดเข้ามาเพราะว่าบ้านน้องยังไม่มีกันสาดนะคะแม่จ๋าฝนตกมาก็คือสาดเข้ามาหาน้องหมดเลยนะคะ โอ้โหเล่นดินแล้วนะคะแม่ อยู่กับแม่ควานสองคนก็จะเป็นแบบนี้นะคะ พ่อควานไม่อยู่นะคะ ก็จะเล่นนะคะ เล่นทั้งดินเล่นทั้งโซ่นะคะแม่แม่จ๋าเพราะยังไม่มีอาหารนะคะ ยังไม่มีอาหารให้กับน้องทานนะคะ ยังไม่ได้ตัดหญ้าเนเปียเลยนะคะ นี่นะคะ หญ้าของน้องนะคะแม่แม่จ๋า ถ้าน้ำไม่ท่วมก็คือน้องได้กินหญ้าแบบเนเปียแบบนี้ตลอดนะคะแม่แม่จ๋า แต่น้ำก็ท่วมทุกๆปีนะคะเราก็ได้ปลูกใหม่หาพันธุ์หญ้าใหม่ทุกๆปีนะคะ นี่ก็คือปลูกแล้วนะคะ ปลูกแล้วเพิ่งได้ตัดรอบแรกนะคะ เพิ่งได้ตัดรอบแรกนะคะแม่แม่จ๋า นี่นะคะก็ยืนโยกนะคะยืนโยก รอหญ้าจากแม่ควานนะคะแม่แม่จ๋า นี่นะคะ รอบๆบ้านน้องนะคะแม่จ๋า นี่ <laughs> ก็จะรกหน่อยนะคะแม่ๆจ๋าเพราะว่าเป็นป่าหญ้ารอบๆบ้านเลยนะคะ ก็มีแต่ป่าหญ้าของน้องนะคะ ก็พอได้กินได้ทานนะคะ ต้องขออนุญาตลงคลิปก่อนนะคะแม่ๆจ๋าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ